ที่ ร่วมตักบาตรเทียนท่านยังไม่ต้องขึ้นไปนะครับยังไม่ต้องขึ้นไปมงคลเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมหามงคลชุดใหญ่ 99 บาทคนหรือเทียนแท่งเล็กๆก็ใช้ใส่บาตรพระสงฆ์ได้นะครับแต่ในการหล่อเทียนจะใช้เฉพาะเทียนโพเท่านั้นถ้าท่านมีความประสงค์จะ ใส่บาตรเทียนโพให้ครบพระทุกรูป59 รูปนะครับเพิ่มนะฮะด้านนี้ครับอย่ายังไปต่อท้ายครับไปต่อท้ายเลยนะครับนะเข้าแถวเดี๋ยว เดินตามกัน ครับท่าน พันตำรวจเอกเกรียงชัยวิเศษเกรียงไกร ทราบข่าวว่าจราจรนี่มาเกือบหมดโรงพักเลยนะ
ครับในขณะนี้ ขึ้นสู่
สมาธิยามิ
สุราเมระ ระมณีสิกขาปะทัง
เวระมณีสิกขา
ยันโต โพธิยา โม เล สักยานังนันเทว อโน
หลบนะครับกล้องหลบนะ
เอ วังนวังเวโย ชยาสุชยมัง